และในภารกิจต่อไปเราต้องซื้อคลับมาริบูแห่งนี้ด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ 120,000 บาทเลยนะครับ และทีนี้เราสามารถที่จะเข้าไปรับภารกิจที่คลับมาริบูได้นะครับสำหรับคลับแห่งนี้นะครับ ก็จะมีโรเซนเบิร์กเพื่อนรักของเรานะที่คุมงานอยู่ด้านในนั่นเองนะครับ เราจะได้เจอกับโรเซนเบิร์กที่กำลังสั่งขี้มูกอยู่ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่อย่างนั้น พอทอมมี่เข้ามาโรเซนเบิร์กก็บอกว่าเฮ้ยที่นี่มันเจ๋งไปเลย เราสามารถที่จะ drink ได้จากด้านบนตรงนี้เลยนะทอมมี่ และฉันก็หากระดานดำมาให้นายแล้ว นายจะเอาไปทำอะไรเหรอ ทอมมี่ก็บอกว่าดีเลย และตอนนี้ฉันต้องการคนเปิดเซฟด้วย โรเซนเบิร์กก็บอกว่าโอเคได้ ฉันรู้แล้วว่านายคิดอะไรอยู่ แต่มีปัญหานิดนึงเขาโดนจับและอยู่ที่สถานีตำรวจตอนนี้ และเขากำลังรอเคลื่อนย้ายนักโทษอยู่ และทอมมี่ก็บอกว่าโอเค ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน และในภารกิจนี้เราต้องไปชิงตัวนักโทษที่สถานีตำรวจใหญ่เลยนะครับ บอกได้เลยว่าระทึกตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ พอเราเข้าไปนะครับ ก็แนะนำให้เดินแบบชิลๆด้วยนะครับ แบบนี้เลย เขาจะจับเราปะเนี่ย เฮ้ย ไม่โดนจับ และขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราต้องไปใส่ชุดตำรวจก่อนนะครับ มันก็จะอยู่ฝั่งนี้แหละนะครับ แล้วก็สวมรอยเป็นตำรวจเลยนะครับ นี่เลย โอ้โห ใส่ชุดนี้ก็หล่อเหมือนกันนะครับเนี่ย อย่างกับนายอำเภอเลยนะ และทีนี้ก่อนที่เราจะไปชิงตัวนักโทษได้ เราต้องมีบัตรปลดห้องขังก่อนนั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนกับกุญแจนี่แหละนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นบัตร มันก็จะอยู่ด้านในสถานีตำรวจตรงนี้แหละนะครับ ประเด็นก็คือพวกตำรวจพวกนี้มันจำหน้าเพื่อนของพวกมันไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> เราก็เดินเข้ามาเลย ก็จะมีบัตรตำรวจอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ลงไปด้านล่างตรงห้องขังนะครับ เพื่อที่จะไปปลดล็อกนักโทษนั่นเองนะครับ จากคุกเนาะ นี่เลยวิ่งมาตรงนี้นี่ไม่ผิดซอยด้วยนะครับ พอเราวิ่งมาแล้วเราจะได้เจอกับเจ้านักโทษนั่นเองนะครับ มันก็จะอยู่ด้านในนะครับ ไอ้คนนี้มีชื่อว่าแคมโจร เฮ้ยนายแคมโจรใช่ไหม ใช่ ชื่อเหมือนโจรไหมล่ะ ได้เลย เดี๋ยวฉันจะพานายออกไป และทีนี้งานเข้าเลยนะครับ ตำรวจเหมือนรู้แล้วนะครับ ว่าเรานี่แหละก็คือโจร <laughs> แคมโจร มึงเป็นโจรและตอนนี้เรากำลังจะต้องเพ่นออกไปด้านนอก ตำรวจอยู่ด้านนอกเต็มไปหมดเลยนะ มันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย ตรงนี้3คน นี่ 1 2 โอ้โหไม่โดนเหรอ มันทำไมยืนอยู่เฉยๆปาแคมโจร เราหนีออกไปดีกว่า ไอ้แคมโจรมึงไปไหน ออกมาก่อนแคมโจรนี่ แล้วก็จะมีรถอยู่ตรงนี้นะครับ อีกคนนึง นี่เรียบร้อยไป แคมโจรปะเพ่นปลาลาบกันเลยพวกเรา และก่อนที่เราจะไปส่งเจ้าแคมโจรได้ เราต้องเอารถมาซ่อมก่อนไม่ใช่สิ ก็คือเราต้องหนีจากตำรวจให้พ้นก่อนนะครับพี่เลย แล้วก็เข้ามาที่ร้านนวดนี่แหละ ไม่ใช่ มันจะทำให้รถของคุณสวยขึ้น และตำรวจก็จะไม่จับคุณนั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นเราก็สามารถพาเจ้าแคมโจรไปส่งยังที่ปลอดภัยได้เลยนะครับ แคมโจรเรารอดแล้ว และตอนนี้เราก็มาส่งเจ้าแคมโจรที่ร้านตรงนี้นะครับ แคมโจรก็จะบอกว่าขอบคุณนายมากเลย ไม่เป็นไร ฉันกำลังต้องการคนเปิดตู้เซฟอยู่เลย แคมโจรก็บอกว่าโอเคได้ ฉันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว และในภารกิจต่อไปทอมมี่ก็ถามทุกคนนะครับว่าเฮ้ยพวกนายรู้จักมือปืนดีๆไหมโรเซนเบิร์กก็ยกมือขึ้นนะครับบอกว่าฉันเองฉันเองฉันทำได้นะทอมมี่ทอมมี่ก็บอกว่านายไม่ใช่มือปืนเจ้าโง่ไปหาอะไรดื่มก่อนที่เท้าของฉันจะไปอยู่ที่หน้าของนาย
Yeah, out, out, out.
ส่วนเจ้าแคมโจนก็บอกว่ามือปืนที่ยิงแม่นที่สุดใน Vice City ก็คือแคสซิดี้เขาเคยเป็นทหารอยู่ในกองทัพและน่าจะหาอาวุธให้เราได้ด้วยและตอนนี้เขาอยู่ที่สนามยิงปืน
He'll be down at the shooting range.
และเจ้าแคสซิดี้ก็คือคนเดียวกันกับตะลุงแขนขาดในภาค3นั่นเองนะครับชื่อเต็มก็คือฟิลแคสซิดี้ พอเรามาถึงที่สนามปืนก็จะได้เจอกับเจ้าฟิลแคสซิดี้มันกำลังซ้อมปืนอยู่นั่นเองนะครับทอมมี่ก็ถามเลยนะครับว่านายใช่ไหมฟิลแคสซิดี้พอดีตอนนี้ฉันต้องการมือปืนสักคนที่เก่งๆเพราะว่าตอนนี้ฉันมีแต่มือปืนห่วยๆฟิลแคสซิดี้ก็โม้ใหญ่เลยนะครับบอกว่าสามารถที่จะยิงแมงวันที่มันบินอยู่ได้เลยและก่อนที่จะรับงานก็ขอดูฝีมือทอมมี่ก่อนนะครับ และเราก็ต้องโชว์ฝีมือให้เจ้าฟิลแคสซิดี้ได้ดูก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็มาเล่นเกมปาเป้าไม่ใช่สิก็คือเกมยิงปืนนี่แหละนะครับมันก็จะมีอยู่3ด่านนะครับด่านแรกก็ยิงหุ่นปลอมไปนะครับด่าน2ด่าน3ยิงเป้ารูปคนนะครับด่านที่3ยากที่สุดนะครับพอเรายิงเสร็จทอมมี่ก็จะถามว่าตกลงนายจะมาทำงานกับฉันไหมเนี่ยแคสซิดี้บอกว่าได้สินายยิงดีขนาดนี้ฉันยอมเป็นเมียนายก็ได้นะ และในภารกิจต่อไปเราต้องหาคนขับรถมาด้วยนะครับสำหรับภารกิจนี้ทอมมี่ก็เอ่ยขึ้นว่าทุกอย่างนะมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแต่เราต้องหาคนขับรถด้วยส่วนโรเซนเบิร์กก็ยกมือขอเป็นคนขับรถนะครับส่วนแคสซิดี้ก็บอกว่ามันต้องไม่ใช่นายแน่นอนเลยฉันรู้จักคนหนึ่งนะทอมมี่มันมีชื่อว่าฮิลลารีคิงคนนี้นะของจริงเดี๋ยวฉันโทรติดต่อให้เฮ้ฮิลลารีฉันเองพอดีตอนนี้เราต้องการคนขับรถเก่งๆสักคนและเราเลือกนายนายโอเคไหมเนี่ยและแคสซิดี้มันก็วางสายนะครับแล้วก็บอกกับทอมมี่ว่าไม่มีปัญหาเพื่อนแต่เขาอยากจะทำงานให้กับคนที่แข่งรถชนะเขาได้เท่านั้นและตอนนี้เขาก็รอนายอยู่ด้านนอกแล้ว พอทอมมี่เดินออกมาก็จะได้เจอกับเจ้าฮิลลารีนั่นเองนะและมันก็บอกว่าทอมมี่ใช่ไหม คุณต้องโชว์ให้ผมดูนะว่าคุณน่ะเก่งๆมากแค่ไหนแต่ตอนนี้อย่ามายุ่งกับผมไปแข่งกันเลยไอ้คนนี้มันพูดติดติดขัดขัดๆนะครับก็ภาคประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> และในภารกิจนี้เราต้องมาแข่งรถกับเจ้าฮิลลารีคิงคนนี้นะครับ ก็แข่งแบบลูกผู้ชายกันเลยทีเดียวเชียว และในการแข่งรถก็จะมีตำรวจมาไล่ด้วยนะครับ พอเราแข่งรถเสร็จเจ้าฮิลลารีมันก็จะบอกว่าโอเค เดี๋ยวฉันจะเป็นคนขับรถให้กับนาย แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งยุ่งกับฉันนะ และมันก็ขับรถไปเลยนะครับ อย่างที่เห็นแล้วนะ
As you can see, gentlemen, this is going to be the easiest buck we ever made.
แผนนี้ จะทำให้ทุกคนได้เงินก้อนโต ได้เร็วที่สุดเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
Tommy,
เรา ควรนึกถึงเรื่อง
seriously, you gotta consider going into law.
กฎหมายบ้างสิ เฮ้ยจะบ้าเหรอ นี่ไม่ใช่แผน ง่ายๆเลยนะ
What the hell are you smoking, man? This ain't no simple plan.
แล้ว ใครต้องการ แผนง่ายๆกันล่ะ เอาแบบนี้เลย ฉันชอบแบบนี้
Well, who needs a simple
ทำมันเลยเฮ้ใจเย็นไว้ก่อน
Hey, Tommy here. Calm down, all right?
เรามีทีม
With a team like this, it's going to be no problem.
ที่ดีแล้ว เรามีแคม โจนดูแลเรื่องตู้เซฟ
We got Cam on safe.
นาย กับฉันดูแลเรื่องความปลอดภัยและฮิล
Phil, you and me will handle security.
ลารีคิงขับรถให้พวกเรา
And then he'll drive the getaway.
เดี๋ยวก่อนทอมมี่ นายลืมใครหรือเปล่าเนี่ย
Aren't you forgetting somebody?
คนที่คอยช่วยนายมาก
Somebody who helped you to no end in this town?
ที่สุดในเมืองนี้
Somebody...
เฮ้เฮ้เคน ใจเย็นไว้ก่อน
Ken, that's right.
นายต้องอยู่
Ken here, he watches the money for us.
ที่นี่คอย นับเงินให้พวกเรา ให้ถูกต้องก็พอแล้ว
He keeps the drinks on ice. Sure.
โอเคทุก คนฟังนะ
It's easy. Haven't you ever seen a movie?
มันก็เหมือนในหนังแหละ เราก็แค่เดินเข้าไปใน
We walk into the bank,
ธนาคารแล้วเอาปืนจ่อไป
we wave the gun around,
รอบๆและออก
and leave very rich men.
มาแบบคนมีตังค์ และทีนี้เราก็ออกปล้นกับเหล่าสหายสามเกลอคนนี้นะครับ โอ้โห ดูดิแต่ละคน และในภารกิจนี้ทอมมี่บอกว่าเดี๋ยวฉันขอขับเอง แล้วนายเรียกเจ้าฮิลลารีมาทำเป็ดอะไรเนี่ย และทีนี้เราก็เดินทางไปยังธนาคารเลยนะครับ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงธนาคารแล้ว ตรงนี้เลย จอดลงนะครับ และทุกคนก็จะลงไปทอมมี่ก็จะบอกให้กับเจ้าคิงนะครับ หรือว่าเจ้าเฮอร์รี่นะ บอกว่านายขับรถวนๆแถวนี้นะ เดี๋ยวพวกเราออกมา และทีนี้เราก็ไปปล้นเลยนะครับ โอ้โห ดูดิ แต่ละคนใส่ชุดแบบนี้มาปล้นใช่ไหมเนี่ย แต่ถ้าว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น วิ่งผ่านรถตำรวจแบบชิวๆนะครับ ก่อนที่เราจะมาปล้น แล้วก็วิ่งเข้าไปในธนาคารและด้านข้างนะครับ ก็จะมีจุดเปลี่ยน skin เลยนะครับ หรือว่าเปลี่ยนชุดนะ และเราก็ใส่ชุดสุก13 มานะครับ บอกได้เลยว่าหน้ากากโคตรเท่ นี่สามเกลอ อีกคนนึงไปไหน อ๋อ อยู่ด้านหลังเนี่ย แหม่แต่งตัวช้านะนาย และที่นี่เราก็เข้าไปปล้นได้เลยนะครับ แหม่ผมรู้สึกชอบ skin ตัวนี้มากนะครับ เพราะว่ามันเท่มาก ทอมมี่ก็บอกว่า นี่คือการปล้น ทุกคนอย่าขยับ ทุกคนไปยืนบนกำแพงเดี๋ยวนี้ ถ้างั้นโดนยิงตูด และทุกคนก็แบบนี้เลย <laughs> ตามที่เห็นนะครับ และทีนี้ทอมมี่ก็จะให้เจ้าฟิลแคสซิดี้คนนี้นะครับ ดูแลพวกตัวประกันไว้นะครับ และทอมมี่กับแคมโจนก็จะวิ่งขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะไปปล้นนั่นเองเนาะ ก็คือไปเปิดตู้เซฟมันเองครับ และในระหว่างทางนะครับ ก็จะมีพวกตำรวจอยู่ด้วยแบบนี้เลย โอ้โห นัดเดียวจอด นี่ แต่ถ้าว่าทำไมมันยิงแรงจังเลย ตอนนี้เลือดของผมนี่เหลือ 42 เองนะครับ นี่มาเติมเลือดจากตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะมีเกราะด้วย โอ้โห ผมมาเจอเลยนะ ผมพูดไปงั้นแหละนะ <laughs> ไม่รู้ แต่มีเฉยเลย แล้วทีนี้เราก็ต้องมาปล้นนี่แหละนะ มันก็จะมีตำรวจนะครับ นี่ไง โอ้โห ผมว่าแล้วมันต้องอยู่ตรงนี้ นี่ใช้จอยล็อกเป้าให้ดีๆ และทีนี้เราก็ขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะไปที่ตู้ธนาคารเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าขึ้นไปด้านบนหรือว่ามันลงมาด้านล่างนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> และแคมโจรมันก็บอกว่าโอ้พระเจ้าช่วย นี่เราอาจจะต้องใช้เวลาสะเดาะเป็นชั่วโมงเลย แต่ถ้าเรามีผู้จัดการธนาคาร 5 นาทีก็น่าจะได้แหละนะทอมมี่ และทีนี้ทอมมี่ก็ต้องไปตามหาเจ้าหน้าที่ธนาคารนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเหมือนให้ผู้จัดการมาเปิดให้นะ เพราะว่ามันรู้รหัสเลยนะครับ น่าจะไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำนะครับ มันก็จะแอบอยู่ที่ห้องไหนสักแห่งนะครับ เราก็อาจจะต้องวิ่งตามหานะ จากที่เคยเล่นนะครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ นี่ไง เจอแล้ว นายมากับฉัน อย่าตุกติกนะ ไม่งั้นยิงตูด และทีนี้เราก็วิ่งกลับไปด้านบนนะครับ ดูดิ มันตามมาไหมเนี่ย อุ้ยตามมาว่ะ โอ้โห และด้านล่างนะครับ ดูเหมือนว่าเจ้าฟิลแคสซิดี้นะครับ มันก็จะสั่งให้ทุกคนนั่งนิ่งๆนั่นเองนะครับ นี่แล้วก็วิ่งมาตรงนี้เลย นายรีบเปิดมัน อย่าตุกติกนะ นี่ก็จะให้เจ้าหน้าที่ธนาคารเปิดนั่นแหละนะ โอ้โห วันนี้วันดีจริงๆเลย และนายต้องมีกุญแจที่ดีด้วย ทอมมี่ก็รู้สึกแปลกๆนะครับ ก็เลยขอไปเช็คเจ้าแคสซิดี้หน่อยนะ เพราะว่ามันอยู่คนเดียวนะ โอเค และที่เราก็วิ่งลงไปด้านล่างนะครับ นี่เพื่อที่จะไปตรวจดูความเรียบร้อย แต่ถ้าว่า <laughs> มันไม่เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับ ดูเหมือนว่าพวกตัวประกันนะ มันจะกดกิ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่ธนาคารแจ้งตำรวจได้นั่นเองนะครับ งานเข้าแล้วแคสซิดี้มึงทำอะไรลงไปเนี่ย และตอนนี้หน่วยสวาทของ Vice City ก็เตรียมพร้อมแล้ว ไอ้ฟิลมันบอกว่าฉันกลัวจนขี้จะหกแล้วตอนนี้พวกนายรีบเข้ามาเหอะอย่าพูดพร่ำทำเพลงอยู่เลยนี่ฟิลโจนก็บอกว่าเงินได้แล้วทอมมี่เปิดประตูได้แล้ว งั้นนายรีบเอาเงินออกมา เดี๋ยวเราจะเคลียร์ทางให้โอเคครับ ทีนี้เราน่าจะต้องมาเคลียร์ทางแหละนะครับแหม่งานงอกจริงๆเลยไอ้คนนี้ และทีนี้หน่วยสวาทก็จะโปรยตัวลงมานะครับ อยู่ไหนกันบ้างเนี่ย โอ้โห นี่เลย เอาไม่ตายด้วยเหรอ ไม่ได้ ฉันต้องขี้โกงหน่อยแล้วกันนะ โอเค เงินได้แล้ว เราต้องรีบหนีออกไป พอเราออกมาได้แล้วแต่งานงอกนะครับ ดูว่าฮิโรรี่มันหายไป ฮิโรรี่นายอยู่ไหนเนี่ย แล้วฮิโรรี่มันก็ขับรถมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะยิงคุ้มกันพวกนายให้รีบมาเลย แต่ถ้าว่ามันโดนยิงตายไปนะครับ และทีนี้ทอมมี่ก็ต้องเป็นคนเปิดทางแทนเจ้าฮิโรรี่นั่นเองนะครับ งานเข้าแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้ฮิโรรี่จะตายไป และทีนี้เราก็ต้องทิ้งเจ้าฮิโรรี่ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ ขับรถเห็นปลาลาบออกมาเลยนะครับ นี่แหละมันบอกว่าเจ้าฮินรี่ได้พ่ายแพ้นะครับ ก็คือตายนั่นเองนะครับ และตัวเกมก็ดูเหมือนว่าเล่นง่ายมากๆนะครับ เราก็แค่ขับรถไปยังร้านเปลี่ยนสีรถหรือว่าร้านซ่อมรถนะครับ เราก็สามารถที่จะหนีจากหน่วยสวัสดได้สักงั้นเชียวนะครับ และให้เราขับรถมาซ่อนตัวที่บ้านของเจ้าแคมโจรภารกิจก็จะเสร็จสิ้นนะครับ และทีนี้เราจะได้รับสายจากเมอร์ซิเดสนะครับ โทรมาถามทอมมี่ว่าทอมมี่นายอยากนวดหรือเปล่า ทอมมี่ก็บอกว่าผมก็รู้สึกเหนื่อยๆเหมือนกัน และทุกคนที่ออกปล้นก็จะดีใจเป็นอย่างมากนะครับ และตอนนี้ขับมาริบูสามารถหาเงินให้เราได้สูงสุดมากถึง 10,000 เหรียญเลยนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม